ต่างตุกต่างไต้บอกไว้เลย กบสูตร จำกูหน้าบ้านก็ได้นี่
มัน
ทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่กันช่อง Pii Faris กันนะครับ
จ้องเหรอ
ไอ้ช่องแล้ว อยู่กับช่อง Pii Faris นะครับทุกคนวันนี้เราจะไปซื้อของเล่นให้หลานนะทุกคนนะใครที่อยากจะได้ของเล่นอะไรก็บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมซื้อมาฝากนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังไปถึงร้านแล้วนะครับเดี๋ยว ตัดไปตอนถึงร้านดีกว่านะ อันนี้ขี่รถมันลำบาก ครับทุกคนถึงแล้วนะครับร้านแม็คโครนะครับ
ใช่กัน
เนาะ อาณาจักรร้านของเล่นนะ ว้าวเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะทุกคน ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ว่านะเล่นต้องการ เอ้ยมันไม่ถึงต้องการที่ บอกในคำเดียวนะครับ มาตำเต้ากันไม่ซื้อ มาตำเต้าไม่ซื้อ กันได้ดีอะ ฮักมากับผมรุด น่าไม่ฮักนะ ฮักมา ฮักมาไม่ฮัก ก้องกับปังแต่ยังยาวไปก็ แต่ได้มังเลยซื้อได้ ซื้อไม่ได้จริง ปลานิ่มมากทุกคนเนี่ย ตุ๊กตา มีรับรองหมอคอกันนะครับ เอานี้เลยครับไอ้น้อง
งานนักว่างอย่างที่
ฮัดเลน
เดี๋ยววันนี้ทั้งนั้น
เอาก็เลย
นี่อะไรเกลียวอ่ะ
มา
นี่เกลียว
แก้วกาว
ได้อยู่นะที่ว่านะ
นั่นกูจับ มาละก็
ไม่รู้เองหรอก
รอย ไม่แป้งไง ได้
เดี๋ยวไม่พอ
เอาเล่นว่าติดกลัวไหมกล้องตามกับกาวอยู่
เออ นี่ว่าใช้น้ำจิ้มได้นี่บัว
ลูกจินนี่
ตามแบบนั้น
มีหมดเลยครับ นี่ใส่กกว้านไปเลยนี่ กกว้านไปเลยนี่แบบนี้ กินไม่ได้เลยซุกซุกเลย มาละมานี่ มาละนี่ซุก กินไม่ได้เลยพี่เด้อ ตกเป็นนี่กันหน้าว่าหนาวแล้วเห็นไล่วันเลยจ้ะ อย่างอื่นไว้นั่น อันนี้คือช่วง ยุค 90 นะตอนนี้ผมเด็กๆอยู่นะ อันนี้จะเป็น ใช่ปะ รถบังคับ <laughs> กูพาไปทำตุ๊กตาผี <laughs> เสร็จกู เสร็จกูตุ๊กตาผี นี่ได้แล้วแม็กโก ได้แล้ว
วันนี้ก็กบเซ็ตนะ
กันนี่เลย ป้ากุด
นะ
เชื่อเราป้ากุดของจริงว่าได้
มันกบข้างบนนะ
นี่ ต่างตุกต่างไต้บอกไว้เลย กบสูตร ตำกูหน้าบ้านก็ได้นี่
มันแบบ
เฮ้ยไม่ต้องจ้างรถ เทศบาลมาตำอยู่ อันนี้เซตนี้เลย เสร็จกู กัน2.19 ล้านอยู่ ผู้แป้งจะได้นะ
ห้าไป มาวัน
5 ปี
ขุดดินเล่นกับเด็กข้างบ้าน
5 ปี
มันคงมันน่ามาไง ช่วงไม่ได้เจออย่างนี้
ก็เจอกล้องเตะไปเลย
มาห้องแต่มันเล่นอยู่ข้างบ้านครับตอนนี้
มากล้องเตะกันใหญ่เป็นล้านเนาะ น้อย
ใครควรอยู่ในละครวะ
กุดโจ กุดโจเตะบ้านเลยไม่ใช่ไหมเด็กแถวบ้านดีใจนี่
จริง
โอ้ ปืนไรวะนี่ รถโยบนปืนก็ย้อนเย็นมั้งทุกคนโอ้กล้องแปลก กล้องแปลกนัด แปลกเรื่องอันนี้ลำจักรวาลไปเรื่องนะ
เลี้ยวไป
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
เยอะ เลยแหละ
ไม่ต้องกลัวว่าไง ป้าไปเป้าต้านได้ มาเร็วปลาเอ้
มา ลองดันเที่ยงลองโต
มัน
เป็นปิ้งก็ได้นะ
ปลาทุกพอดีนะ บอกได้คำเดียว
ต้องคิดดีอะ
ดีว่าเจอต้านยินอ๋อดีว่าเจอต้าน เจออันนี้ไปเลยราคาแต่ละ โอ้นักกันนะ เซ่กาวกาวทุกคนป้าไปตั้มตีปิ้งปลา เป็นต้าน บ้าน กินเบียร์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  Let's go รับใช้ได้แล้วรับ เสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่ ซื้อให้หลานนะครับ เต็มมือเลยนะครับ ได้มารถดำหนึ่งคันนะ แมคโครครึ่งต้นหนึ่งคัน ไป จนกูไหมวะ ใครที่อยากซื้อให้หลานนะครับมาได้นะครับตรงนี้เลยนะครับให้ไดอาน่านะ แต่วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ